ณ เมืองแห่งหนึ่งที่ผู้คนมีแต่รอยยิ้ม ปกครองโดยนางฟ้าผู้ใจดี และมีรอยยิ้มอันสวยงามบริสุทธิ์ ชาวเมืองทุกคนจึงมีจิตใจที่ดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และแบ่งปันรอยยิ้มกันอยู่ตลอดเวลา จนเมืองนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม จอร์จ ปูปี๊บ และถั่วน้อย ก็อาศัยอยู่ในเมืองแห่งรอยยิ้มนี้ด้วย ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกันมาก มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันตลอดไม่เคยทิ้งกัน มาวันหนึ่ง บ้านเมืองได้เกิดความวุ่นวายขึ้น เมื่อแม่มดทีอาน่าและลูกสมุนได้บุกเข้ามาทำลายความสงบสุขของชาวเมือง นางแม่มดได้ขโมยรอยยิ้มและความสุขจากบ้านเมืองไปจนหมด เมื่อนางฟ้าแห่งรอยยิ้มทราบเรื่องราวเข้า ก็ไม่นิ่งนอนใจ จึงได้ประกาศหาอาสาสมัครเพื่อไปนำรอยยิ้มกลับคืนมาสู่เมืองอีกครั้ง จอร์จ ปูปี๊บ และถั่วน้อย จึงรับอาสาไปเอง และนางฟ้าก็ได้มอบพลังวิเศษให้แต่ละคนไว้สู้กับแม่มดทีอาน่าด้วย แต่พลังวิเศษนี้ใช้ได้เพียง3วันเท่านั้น ข้าจะมอบพลังวิเศษให้พวกเจ้าไว้ต่อสู้กับแม่มด แต่จำไว้นะ พลังนี้อยู่ได้เพียง3วันเท่านั้น พวกเจ้าต้องรีบเดินทางไปให้ถึงปราสาทของแม่มดนะ ในระหว่างที่เดินทางไป ทั้งสามก็ได้พบกับอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อและไม่ทิ้งกัน จนในที่สุดก็มาถึงปราสาทของแม่มดทีอาน่าจนได้ภายในเวลาที่กำหนดพอดี ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เจ้าพวกเด็กน้อย เจ้ากล้าดียังไงถึงได้เข้ามาในปราสาทของข้า ดีละข้าจะได้จัดการกับพวกเจ้าได้ง่ายๆ และรอยยิ้มก็จะค่อยๆหายไปจากโลกใบนี้ ฮ่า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  ไม่มีทางหรอก เอารอยยิ้มของพวกเราคืนมานะ พวกเจ้านี่ช่างกล้าหาญดีจริงๆ แต่ข้าไม่มีทางคืนให้หรอก ฮ่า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  เจ้าช่างชั่วร้ายเหลือเกินแม่มดทีอาน่า รอยยิ้มเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวเมืองทุกคนมีความสุขนะ เอาคืนมาให้พวกเราซะดีๆ ถ้าพวกเจ้าอยากได้ ก็ต้องต่อสู้กับข้าและสมุนของข้าก่อน ตกลงไหม ได้เลยเจ้าแม่มด แล้วทั้งสองฝ่ายก็เข้าต่อสู้กันอย่างชุลมุนวุ่นวาย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดรากัน แต่ทั้งจอร์จ ปูปี๊บ และถั่วน้อย ใช้ความสามัคคีรวมพลังเข้าต่อสู้ จึงทำให้เอาชนะแม่มดทีอาน่าได้ในที่สุด และสามารถนำรอยยิ้มกลับคืนมาสู่บ้านเมืองได้สำเร็จ นางฟ้าจึงได้ให้รางวัลทั้งสามโดยการมอบพลังวิเศษให้ติดตัวไปตลอด และแต่งตั้งให้ทั้งสามเป็นผู้พิทักษ์และปกป้องเมืองต่อไป จากนั้นมาชาวเมืองก็อยู่กันอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มให้กันเสมอมา
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.